อีสุกอีใสนะคะ เป็นอีกหนึ่งโรคที่มีเชื้อไวรัสเป็นต้นเหตุค่ะ วันนี้เรามารับมือกันแล้วก็มีอาหารที่ต้องระวังไม่ให้ทานด้วยนะคะสำหรับโรคอีสุกอีใส และช่วงนี้ก็เป็นหน้าที่ระบาดนะคะ ก็มีความรู้ไปด้วยกันนะคะ เพื่อจะได้เตรียมตัวและป้องกันตนเองนี่คือภาพของอีสุกอีใสนะคะ จะเป็นตุ่มพองขึ้นแล้วก็มีหนองข้างในนะคะ เด็กก็จะเจ็บปวดและทรมานนะคะ หรือบุคคลที่เป็นนะคะคำว่าอีสุกอีใสเนี่ยก็คือเป็นโรคที่มีการพุพองขึ้น บางท่านก็เรียกไข้อีสุกอีใส บางท่านก็เรียกไข้สุกใสนะคะ Chicken pox นะคะ pox นี่คือฝีนะคะ เป็นฝี นะคะ เป็นโรคติดต่อที่พบบ่อยโรคหนึ่งเกิดจากเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่าวาริเซลรานะคะ ซอสเตอร์ ไวรัสนะคะ ซึ่งเป็นตัวย่อก็คือ วี แซด วี นะคะ พบในเด็กอายุตั้งแต่ หนึ่ง ขวบจนถึงประมาณ สิบสอง ปี ทั้งผู้ใหญ่และเด็กผู้สูงอายุเจอได้หมดนะคะ และที่สำคัญนะคะ พบได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายใกล้เคียงกันด้วยนะคะ อาการก็จะมีไข้สูง ไข้ต่ำปนกันนะคะ ปวดศีรษะ ปวดท้อง เจ็บคอ รู้สึกอ่อนเพลียไม่สบายตัวนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน พอไข้ลดลงอาการดังกล่าวเหมือนจะดีขึ้น แต่ผิวหนังจะขึ้นผื่นอย่างรวดเร็ว โดยผื่นจะขึ้นบริเวณใบหน้าและลำตัวก่อน จากนั้นก็จะขึ้นบริเวณหนังศีรษะที่แขนที่ขา หนาแน่นในส่วนของใบหน้าและลำตัว บางท่านก็เข้าไปในเยื่อบุช่องปากนะคะ บางท่านก็ลงอวัยวะเพศนะคะ ผื่นมีลักษณะเป็นผื่นแดงเม็ดเล็กๆคันมาก อีกหนึ่งวันก็ผื่นก็จะกลายเป็นตุ่มพอง มีน้ำใสๆ มีตุ่ม ในตุ่มก็อาจจะมีหนองเมื่อติดเชื้อแบคทีเรีย ตุ่มพองก็จะทยอยเกิดขึ้นเกิดขึ้นทั่วตัวนะคะ สามถึงหก วัน ผื่นถึงจะแห้งและตกสะเก็ดภายใน หนึ่งถึงสอง วัน ถึงสามวันก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยลอกจางออก แต่ว่าแผลมันอาจจะมีกินเนื้อลงไปบ้างนะคะ ทำให้เป็นรอยยุบลงไปนะคะ ก็จะกลับมาหายเป็นปกติภายในระยะเวลา สอง สัปดาห์ ซึ่งถ้าเป็นก็ต้องแยกเด็กออกนะคะ แล้วก็หยุดเรียนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นก็จะติดต่อคนอื่นได้ ผู้ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะ ก็คือผู้ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนอีสุกอีใสเลย หรือเด็กอ่อนอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปี ผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำนะคะ เช่นคนท้อง ผู้ที่มีโรคเรื้อรังประจำตัว ให้ยากดภูมิคุ้มกันนะคะ เช่นยาสเตียรอยด์ไว้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยง แพทย์จะวินิจฉัยโรคอีสุกอีใสได้จากการซักถามประวัตินะคะของผู้ป่วย เช่นอาการการเกิดผื่น ลักษณะของผื่นที่ขึ้น ประวัติการสัมผัสโรค การตรวจร่างกาย และการสืบค้นอื่นๆ ก็ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะคะ เห็นแผลปุ๊บก็เห็นตุ่มปุ๊บก็จะรู้นะคะ แล้วก็โรคอีสุกอีใสเป็นโรคที่ติดต่อได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็น้อยกว่าหัดนะคะ สัมผัสเชื้อจากที่ผู้ป่วยไอจามนะคะ การหายใจแล้วก็ผื่นนะคะ การสัมผัสเชื้อผู้ป่วยเนี่ย ถ้าสัมผัส ผื่นที่ผิวหนังหรือน้ำเหลืองหรือตุ่มที่มันแตกออกแล้วนะคะ หรือไปโดนเสื้อผ้าของใช้ของผู้ป่วยก็มีระยะติดได้นะคะโรคอีสุกอีใสมีระยะฟักตัวอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ก็คือเกือบ สาม อาทิตย์ ผู้ป่วยจะเริ่มแพร่เชื้อได้ในช่วงประมาณ สองถึงสาม วันก่อนขึ้นผื่นนะคะ ยาวไปจนถึงตุ่มน้ำแห้งแตกเป็นสะเก็ดหมดแล้ว การสัมผัสสะเก็ดแผลไม่ไม่ติดโรคนะคะ ดังนั้นระยะแพร่เชื้อโรคอีสุกอีใสจึงนานได้ถึง เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ และในผู้ป่วยก็ ผู้ป่วยผู้ใหญ่เนี่ยก็จะนานกว่านี้นะคะ แล้วก็เป็นโรคระบาดที่ติดต่ออย่างกว้างขวางนะคะ ไม่แยกเลยนะคะ บางท่านเนี่ยเคยเป็นแล้วก็อาจจะเป็นอีกได้นะคะ ถ้าเป็นเชื้อที่คนละตัวกันนะคะ ความแรงของเชื้อคนละตัวกัน เนื่องจากการติดเชื้อไวรัสตัวนี้สามารถรักษาประคับประคองได้ ไม่จำเป็นต้องกินยาปฏิชีวนะนะคะ ไม่จำเป็นต้องฆ่าเชื้อไวรัส ไม่จำเป็นต้องฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แค่พักผ่อนให้เต็มที่ ยาลดไข้นะคะ ให้ยาลดไข้ถ้ามีไข้ ดื่มน้ำสะอาดมากๆ อย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ สิบถึงสิบสอง แก้วยิ่งดีนะคะ ใช้ยาทาแล้วก็ยาบรรเทาอาการคันก็กลุ่มคาลาไมน์โลชั่นนะคะ แล้วก็แพทย์อาจจะให้ยาต้านไวรัสในกรณีที่รุนแรงนะคะ แล้วก็อาจจะมีการฉีดนะคะ การดูแลที่สำคัญก็คือการแยกผู้ป่วยแยกของใช้ทุกอย่างเพื่อป้องกันการติดเชื้อแพร่เชื้อ แล้วก็จนกว่าแผลจะตกสะเก็ดทั้งตัวนะคะ ถึงค่อยให้ผู้ป่วยกลับมานะคะ จนหายดี โรคอีสุกอีใสรุนแรงไหมมีผลข้างเคียงไหมนะคะ ไม่รุนแรงแล้วก็มีการพยากรณ์โรคที่ดีรักษาหาย แล้วก็ติดต่อได้รวดเร็วก็จริง แต่ดูแลรักษาหายได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ร่างกายก็จะมีภูมิต้านทานต่อโรคนี้ไปตลอดชีวิตนะคะ แต่ว่าถ้าภูมิต้านทานอ่อนลงก็มีโอกาสติดเชื้อซ้ำได้อีก แล้วก็ถ้าติดเชื้อซ้ำอาจจะเป็นติดเชื้อไวรัสชนิดอื่นเพิ่มเติม เช่นติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ โรคเอดส์ก็ได้นะคะ เยื่อหุ้มสมองอักเสบก็ได้นะคะ ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคอีสุกอีใสรุนแรงนะคะ ก็คือถึงขั้นเสียชีวิตขึ้นอยู่กับอายุและสุขภาพของผู้ป่วย โดยความรุนแรงของโรคสูงขึ้น ถ้ามีโรคแทรกซ้อนอื่นๆนะคะ เช่นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำ กินยากดภูมิคุ้มกันไม่อยู่คนท้องนะคะ มีโรคเรื้อรัง โรคเบาหวาน โรคมะเร็งนะคะ กลุ่มนี้ก็มีความเสี่ยงนะคะ ผลข้างเคียงและภาวะแทรกซ้อนนะคะของโรคนะคะ ก็คือการเสียชีวิต ตุ่มพองติดเชื้อแบคทีเรียกลายเป็นตุ่มหนองนะคะ ก็จะมีการกินลึกลงสู่ระดับผิวหนังนะคะ เวลาแผลหายแล้วก็จะมีร่องรอยทิ้งไว้ โรคปอดบวมนะคะ โรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ โรคสมองอักเสบ เมื่อโรคหายแล้วนะคะ ก็เชื้อบางส่วนอาจจะยังไม่หมดจะแฝงตัวอยู่ตามปมประสาทต่างๆ ทำให้มีอาการปวดนะคะ อาจจะอยู่เฉพาะลำตัว เมื่อแก่ตัวลงภูมิต้านทานต่ำลง ก็จะเกิดโรคงูสวัสด์ได้อีกนะคะ ก็คือเป็นภูมิต้านทานต่ำนะคะ แล้วก็ ก็เคยเจอนะคะ ที่บอกว่าจะไม่เป็นอีกจริงๆก็เป็นนะคะ เคยเจอเพื่อนที่เป็นสองครั้งก็มีนะคะ โรคอีสุกอีใส เป็นครั้งแรกอาจจะไม่รุนแรงเหลือเชื้ออยู่ พอภูมิต้านทานตกก็เลยขึ้นใหม่อีกนะคะการดูแลและ ช่วยตัวเด็กนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือการแยกเด็กออกจากทุกคนนะคะแยกทั้งข้าวของเครื่องใช้ถ้วยชามนะคะเสื้อผ้ารักษาสุขอนามัยให้สะอาดนะคะที่นอนนะคะหายแล้วก็ต้องเอามาซักมาตากให้ดีนะคะผ้าเช็ดตัวต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็ตัดเล็บให้สั้นเพื่อป้องกันการแกะเกานะคะจะยิ่งทำให้ติดเชื้อได้ง่ายนะคะดื่มน้ำให้สะอาดนะคะแล้วก็ หกถึงแปด แก้วนี่คือน้ำที่จำเป็นต้องดื่มเพื่อลดแล้วก็ระบายความร้อนไม่ให้ร้อนในนะคะให้ยาแก้คันคาลาไมน์โลชั่นกินยาแก้แพ้นะคะเพื่อให้หลับพักผ่อนได้เต็มที่นะคะแล้วก็ลดอาการคันได้นะคะ ต่อมานะคะก็อาจจะให้ยาพาราเซตามอลในกรณีที่มีไข้นะคะแล้วก็อย่ากินยาแอสไพรินเพราะมีการแพ้แอสไพรินบ้างในเด็กนะคะต้องป้องกันนะคะ ถ้ามีไข้สูงและไข้ไม่ลงภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังกินยาลดไข้ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ ตุ่มพองแล้วก็เป็นหนองก็ต้องไปพบแพทย์ค่ะไอมากแล้วมีเสมหะนะคะอาจจะมีการติดเชื้อแทรกซ้อนนะคะเราต้องเช็คด่วนนะคะ ในกรณีที่เจ็บหน้าอกมากนะคะจะมีปอดติดเชื้อหรือปอดบวมตามมาได้นะคะเพราะเป็นเชื้อไวรัสเหมือนกันหายใจติดขัดหายใจหอบเหนื่อยนะคะปอดติดเชื้อและปอดอักเสบนะคะ ปวดศีรษะมากแขนขาอ่อนแรงนะคะก็คือมันแทรกซ้อนเข้าไปที่สมองอักเสบหรือหรือเยื่อหุ้มสมองเริ่มอักเสบนั่นเองนะคะกล้ามเนื้อขาแขนไม่มีแรงจนชักก็มีนะคะวิธีป้องกันอีสุกอีใสที่สำคัญที่สุดก็คือการไม่สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยนะคะอาจอาจจะทำยากมากเพราะเป็นโรคที่ติดต่อได้ง่ายแต่นะคะการรักษาสุขอนามัยให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอจะป้องกันภาวะแทรกซ้อนของการติดเชื้อได้นะคะและที่ดีที่สุดก็คือการฉีดวัคซีนค่ะโดยฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะคะซึ่งแพทย์จะแนะนำให้เริ่มฉีดตั้งแต่อายุหนึ่งปีจนถึงสิบสองปีก็มีการฉีดกระตุ้นเข็มที่สองหลังจากเข็มแรกไปแล้วสามเดือนนะคะเพื่อป้องกันได้ตลอดชีวิตแต่การฉีดวัคซีนในอายุประมาณสิบสามปีขึ้นไปถึงผู้ใหญ่ให้ฉีดเข็มที่สองตามหลังเข็มแรกประมาณ สี่ถึงแปด สัปดาห์นะคะ หนึ่งถึงสอง เดือนนั่นเองซึ่งภูมิคุ้มกันจะอยู่ได้อย่างน้อย ยี่สิบ ปีนะคะและในคนที่จะต้องตั้งครรภ์เราก็ต้องวางแผนเรื่องการฉีดวัคซีนตัวนี้ด้วยนะคะเพราะว่าจะช่วยลดความรุนแรงนะคะของการพิการของเด็กได้นะคะก็เป็นการที่คนท้องต้องเอาใจใส่เรื่องนี้นะคะถ้าวางแผนจะตั้งครรภ์หรือคนจะแต่งงานนะคะ วัคซีนตัวนี้นะคะยังช่วยลดโอกาสการเกิดแผลเป็นนะคะแล้วก็ช่วยลดความรุนแรงของอีสุกอีใสหลังฉีดวัคซีนแล้วนะคะจะไม่ค่อยมีผลแทรกซ้อนนะคะก็พอฉีดไปแล้วบริเวณที่ฉีดอาจจะเจ็บบวมแดงนะคะแต่ในบางคนก็อาจมีไข้ได้นะคะ ข้อห้ามอีสุกอีใสก็คือห้ามนะคะห้ามฉีดวัคซีนอีสุกอีใสในผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้เพราะอาจแพ้วัคซีนแล้วก็ถึงอันตรายหยุดหายใจแล้วก็หมดสติได้ถึงแก่ชีวิตนะคะก็ต้องระวัง ส่วนคนที่มีภูมิคุ้มกันต้านทานโรคต่ำนะคะวัคซีนก็เป็นเชื้อเป็นนะคะเป็นเชื้ออีสุกใสเป็นที่ทำให้อ่อนกำลังลงแล้วก็ ไม่ทำให้คนปกติเนี่ยเป็นอะไร แต่ถ้าคนที่ภูมิต้านทานต่ำอาจจะเกิดติดเชื้อรุนแรง เช่นผู้ป่วยโรคมะเร็ง ผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆ ผู้ป่วยที่ทานยากดภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันแพ้ตนเอง ภูมิต้านตนเองต่ำนะคะ หญิงตั้งครรภ์นะคะ ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าถ้าตั้งครรภ์แล้วจะไปฉีดวัคซีนไม่ได้นะคะ เด็กอาจจะพิการแต่กำเนิดได้นะคะ แต่ถ้าฉีดหรือวางแผนก่อนที่จะแต่งงานหรือก่อนที่จะท้องเนี่ยจะดีมากนะคะ เคยแพ้วัคซีนชนิดต่างๆมาแล้วนะคะ หรือแพ้วัคซีนอีสุกอีใสเข็มแรกเนี่ย ห้ามฉีดเด็ดขาดนะคะ กลุ่มนี้เสี่ยงนะคะ คราวนี้เราก็มาดูต่อนะคะ เมื่อฉีดวัคซีนอีสุกอีใสแล้ว ถ้าสัมผัสเชื้อนี่มีโอกาสเป็นอีสุกอีใสได้ประมาณ สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีอาการเช่นเดียวกับคนที่ไม่เคยฉีด แต่อาการจะน้อยกว่านะคะ ผื่นและตุ่มพองก็จะน้อยกว่ามาก หายเร็วมากภายใน สามถึงเจ็ด วัน แต่ก็ยังแพร่เชื้อให้ผู้อื่นได้อยู่ดีนะคะ เพราะเป็นเชื้อไวรัสนะคะ ดังนั้นถ้ายังไม่เคยฉีดอีสุกอีใสตอนเด็กควรฉีดวัคซีนอีสุกอีใสไหม ถ้ายังไม่เคยฉีดนะคะ แล้วก็ในตอนเด็กๆ แต่เคยเป็นโรคอีสุกอีใสแล้วก็ไม่จำเป็นต้องฉีดนะคะ เพราะจะมีภูมิคุ้มกันให้ตัวเองได้ตลอดชีวิตอยู่นะคะ แต่เมื่อจำไม่ได้ไม่แน่ใจแล้วก็อยากปรึกษาแพทย์นะคะ ก็ยินดีนะคะ ก็ไป ไปลองปรึกษาดู ถ้าเราวางแผนที่จะแต่งงานมีครอบมีครัวอะไรเงี้ย เรากลัวก็ฉีดก็ดีนะคะ อาหารสำหรับคนที่เป็นอีสุกอีใสควรทานนะคะ ก็คือผักและผลไม้นะคะ วิตามินซีเนี่ยสูงนะคะ กลุ่มฝรั่งพุทรากีวีผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายลูกพีชมะละกอสุกบรอกโคลีกะหล่ำปีพริกหวานนะคะ กลุ่มนี้มีวิตามินซีสูงช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เป็นอีสุกอีใส ซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันนะคะ และยังช่วยให้รักษาแผลแล้วก็แผลเป็นต่างๆให้หายเร็วขึ้นนะคะ ลดรอยแผลเป็นจากอีสุกอีใสได้ด้วยนะคะ บางคนเป็นอีสุกอีใสมีตุ่มพองในปากมาก ก็ต้องเลือกผักที่ไม่มีความเปรี้ยวมากนักนะคะ เพราะว่าถ้ามีกรดสูงเนี่ยจะยิ่งทำให้ระคายเคืองในช่องปาก เช่นตระกูลส้มมะนาวสับปะรดนะคะ กลุ่มนี้อาจจะมีความเปรี้ยวสูงหรือเราอาจจะเจือจางด้วยน้ำก็ได้นะคะสำหรับชาสมุนไพรและน้ำผลไม้ก็เป็นอีกคำแนะนำหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำนะคะ ก็ อยากให้ชิมนะคะว่าการดื่มชาก็จะช่วยสมานแผลในช่องปากได้ด้วยนะคะ และทำให้ได้รับสารอาหารแล้วก็ป้องกัน เยื่อบุช่องปากไม่ให้แห้งนะคะ เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ด้วยนะคะ ต่อมาอาหารต้านไวรัสนะคะ ก็การกินอาหารต้านไวรัสก็ช่วยทำให้ร่างกายที่มีเชื้อไวรัสอีสุกอีใสเนี่ยหายเร็วขึ้น เช่นเนื้อสัตว์นะคะ กลุ่มเนื้อปลาเนื้อวัวเนื้อไก่นะคะ กลุ่มนมนะคะ ชีสนมวัวผลไม้ ชนิดแข็งนะคะ เปลือกแข็งเช่นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะแอปริคอตนะคะอะโวคาโดเชอร์รี่นะคะ แอปเปิลโยเกิร์ตนี่ได้หมดนะคะ ต่อมานะคะก็คืออาหารบำรุงผิว เพราะว่าคนที่เป็นอีสุกอีใสแล้วผิวมักจะมีรอยแผลเป็นทิ้งรอยดำไว้หรือกินลึกไว้นะคะ ก็เลือกรับประทานอาหารกลุ่มที่มีวิตามิน A วิตามิน E วิตามิน C ฟักทองแครอทแก้วมังกรนี่คือตัวอย่างกีวีบรอกโคลีนะคะ อาหารที่มีสังกะสีสูงเช่นบ๊วยเล้งนะคะ เห็ดหน่อไม้ฝรั่งก็ช่วยทำให้ไขมันตัวดีเนี่ยทำงานนะคะ แล้วก็ผิวหนังชุ่มชื้นขึ้นกลุ่มปลาแซลมอนน้ำมันมะกอกอะโวคาโดได้หมดเลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็ต้องรู้ว่าอาหารที่คนเป็นอีสุกใสควรหลีกเลี่ยงก็คือกลุ่มอาหารเค็มทั้งหมดนะคะรสเค็มจัดเนี่ยไม่ได้เลยจะยิ่งทำให้แผลช่องปากในปากเนี่ยยิ่งเจ็บนะคะ บางคนถึงขั้นขาดน้ำนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ อาหารเค็มจัดเพราะว่ามีการดึงน้ำมาใช้มากนะคะ แล้วก็อาหารมันอาหารทอดนะคะ กลุ่มเฟรนช์ฟรายไก่ทอดลูกชิ้นทำให้ระคายเคืองนะคะ แผลในช่องปากแล้วก็หายช้านะคะ ต่อมานะคะก็คือ กลุ่มอาหารที่ เป็นรสเผ็ดนะคะรสจัดรสเผ็ดก็จะยิ่งทำให้ข้างในปากที่เป็นแผลร้อนในอยู่แล้วยิ่งแสบแล้วก็ปวดท้องด้วยนะคะ แล้วก็มีผลกับการขับถ่ายนะคะ การรับประทานอาหารเผ็ดหรือรสจัดมากเกินไปเนี่ยไม่ไหวนะคะ ก็ฝากไว้นะคะว่า ทุกอย่างที่แนะนำมาเนี่ยก็คือเป็นโรคเชื้อไวรัสกำลังพูดถึงเชื้อไวรัสที่เราเจอได้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ลูกหลานเราจะพบได้เยอะนะคะ แล้วก็ ในคนที่ทุกเพศทุกวัยก็เจอได้ แต่บางคนมีภูมิต้านทานแล้วนะคะ ก็ ก็ ต้องรู้หลักและวิธีการนะคะ ว่าถ้าเป็นแล้วอยากให้หายจากแผลเป็นก็ต้องทานอาหารให้เป็นด้วย ก็ติดตามหมอปอที่ Facebook ดอกเตอร์วริศราดาวาน YouTube Hug Health and Herb สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะเพื่อสนทนาเรื่องสุขภาพ ก็ยินดีตอบปัญหาทุกคำถามนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ค้นคว้ามาก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์นะคะ คลิปวิดีโอที่มีประโยชน์คลิปนี้ที่ แปดสิบเก้า นะคะ ก็ติดตามต่อกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ